สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทั้งหลายครับ ได้ยินว่า เพิ่นได้ของมาฝากครับ มื้อนี้ เดี๋ยวผมสิพา พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไปเบิ่งครับว่า เพิ่นสิเอาหยังมาฝากไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ
หมูลิ้นลงเหรอ
เทตรงนี้เห็น เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ อันเนี้ยครับ จะใส่พอดีกินครับนี่ ได้แล้วเมนูอาหารป่าเฮา เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูอาหารป่าสู่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอากินครับ ตามมาเลยครับเด้อ เตรียมเครื่องเตรียมของไว้เบิดแล้วครับพี่น้อง เตรียมของเบิดแล้วเด้อเนี่ย วัตถุดิบเฮา ไปผัดกันเลยครับ มา ครับพี่น้อง มาจัดการเลยครับ นะ นี่แหละพี่เฮา นี่ครับ มันต้องเคาะกระทะก่อนมันต้องอีเสียบ ให้กระทะซอดก่อนครับ มันต้องอีเสียบ เอา ใส่น้ำมันลงไปเฮา น้ำมันพืชตาหมี ให้กระทะเดือดสักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ที่นี่ เครื่อง เขาเตรียมไว้แล้ว ปั้นไว้แล้ว จอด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 เอาใส่ลงไปรด ขัวให้มันหอมหอมครับ กวนให้มันหอมหอมกัน อันนี้เขาเอา น้ำสะอาดใส่ไว้เฮ็ดน้ำสต๊อกคือเก่าครับ การขัวแล้วตีมักไฟอ่อนไฟแก่เลยครับเด้อแต่ผมเอาไฟกลาง ขัวให้มันเหลืองให้มันหอมครับ แต่คนมักไว้ได้ก็ เอาไฟแห้งก็ได้ แต่มันสิใหม่ไว้เราต้องคนตลอด อันนี้เราแช่ไว้ได้อยู่ โอ้ยเหลืองนะครับ เห็นบ่เนาะมืดเลยละ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว หอมแล้วครับ ในการเลย เยอะโอ้ ฟงไปทั่วทิพย์ทั่วแดนใช่ปะ เพราะอะไรกับฟงไปทั่ว มา เอา วัตถุดิบของเรา นี่โอ้ย เห็นบ่ล่ะ นี่แหละ เห็นบ่เห็นเก่ารุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะ แซ่บบ่
เอามาส่งเลยเด้อ
ใส่ลงไปเลยครับ
ใช่ไหมเรา ปวดใหญ่กับเนี่ย เอาเล่นไทยเล่นไทยนะอาเบียนะ
ใส่แล้วคนไปเรื่อยๆกันเลยครับให้มันแห้ง จังหน่อย มันให้มันแห้งจังหน่อยมันให้ วัตถุดิบมัน นี่ครับพี่น้อง
พอแล้วเหรอ แล้วใส่นี้ไปไหนไปนั่งที่ยุงกัดเลย งอนเก้าหรือเปล่า
ระวังรั่วครับระวังรั่ว เอามาแก่ข้าวกันครับ เอา โอ้เข่งๆเลย
มันไม่ได้นี่เอาอันนี้ไม่ใส่ตังค์ กระเป๋าบ้านไปใส่อะไรวะ
ผมชิ่งลุกยาวๆครับ เอา เริ่มบานแล้วพี่น้องเริ่มบานแล้วเริ่มสิได้การแล้วมา เอามาปรุงกันครับ นี่ ผงนัวเข้ากันเลย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยให้เอาครับ มา เราอยากแซ่บหลายเราก็ใส่หลายๆครับ
หัวลงเด้อ
ว่าแต่แซ่บครับบ่เป็นหยัง
นี่เมียจะ
น้ำตาลเยอะจังหน่อยครับ เพื่อความกลมๆ บ่ต้องใส่หลายนะครับมันหวาน ผงปรุงรส นี่ แค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเรา ใส่เกลือไปตอนตำเครื่องนะครับ ปั้นเครื่อง ซอส ฝาเขียว ซอสหอยนางรมครับ หลังจากที่เราปรุงเครื่องแล้วครับ มันก็สิเป็นอ้วรั่วจังซี่ นี่ ให้มันขึ้นออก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 จังหน่อย เราก็เติมน้ำสต๊อกเข้าลงบาดนี้ เนี่ย ได้เวลาเติมน้ำสต๊อกแล้วครับ เอา น้ำสต๊อกเข้าเอาเติมลงไป มับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณซ้ำกันกับ วัตถุดิบของเราครับ เพราะว่าเครื่องเราหลาย พอน้ำมันแห้ง เคี่ยวไปจนน้ำแห้งเครื่องนึง น้ำแห้งเครื่องนึงเราก็ใส่ อันนั้นเราเครื่องเคียงเราครับ ฮะ เอาไว้นี่นะครับ นี่ น้ำมันแห้งลงเครื่องนึงแล้วครับ นี่บางตอนนี่
โอ้บ่ทันใส่ผักบ่
เน้นๆครับเน้นๆ
เน้นได้บ่
เน้นๆมาเอามาใส่เครื่องเคียงกันเฮา เพราะอะไรกระเด็นใส่เลยปะนี้ เครื่องเคียงครับเครื่องเคียง เทลงไปเลยเอ้า ไปเลย เหลือตัวนี้ไว้ เหลือแต่ใบยี่หร่าไว้ครับ
จัง
มันมียูทูบเบอร์มา featuring นำครับมื้อนี้
กล้องนี่เปิดกล้องยังล่ะ
อยู่เมืองชนคนมั่นจ่าเด้อครับเด้อฝากติดตามด้วยครับ
ช่องยังคะ
อยู่เมืองชนคนมันจ่าเพิ่นว่า
เมืองชน
ครับ เอา นี่พี่น้องโอ้ย
เก็บไว้อีกเก็บไว้แล้ววันนี้ เก็บไว้เลยนะ
เอ้ยได้การระบาดนี่
โอ้ยก็ว่าแล้วมา
นี่ครับพี่น้อง ได้การแล้วนี่ ได้การแล้วครับ ยี่หร่าใส่เลยเฮา เนี่ยอาหารป่าเฮาต้องใส่ยี่หร่าครับ กะเพรามันบ่ถึง เป็นว่า ต้องยี่หร่าเลย ร้อนแรง นี่ได้การแล้วครับ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
นี่ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์นี่มัน
ผัดปลาไหลครับ
อยู่เมืองชนคนมั่นใจครับฝากติดตามน้ำนี้เด้อครับเด้อ
นี่ครับ ของแท้ครับผม ปลาไหล ปลาไหลนาครับมาจาก ทางไกลครับผมนี่
ปลาไหลนาครับมาจากพิษโลกครับเด้อ
มาจากพิษณุโลกครับ
พิษโลกพิษโลก มา ครับพี่น้อง เอามาชิมกันครับ เบิ่งดูนี่ จิ้มกันครับ เดี๋ยวก่อนเด้อ เครื่องเคียงจะหน่อยครับ
จะลงหรือไม่ลง ไม่ใช่แล้ว อันนี้ระหว่างเขากับชมพูอะไรจะลง
ได้การครับได้การไปอัดเลยขึ้นโต๊ะได้ห้อง เนื้อครับขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ โต๊ะมันมีกิจกรรมกันอยู่คุณ ไปครับขึ้นโต๊ะเลยครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสู้ผู้สู้คนครับ มากิน ผัดปลาไหลนำกันครับ แซ่บๆนี่ เครื่องเน้นๆ ปลาไหลตอนใหญ่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ติดตามด้วยนะครับติดตามชมเบิ่งแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับเด้อ รอนานอาหารป่าครับ และก็อย่าลืมมาชิมน้ำกันเด้อครับเด้อ ของแซ่บนี่ มามาครับ สวัสดีครับ